ประเด็นดีนาทีเดียววันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่บอกว่าลุ้น 4 แชมป์แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วตัด premier league ออกไปเลยครับเพราะว่ามันห่างไกลเหลือเกิน 1 แชมป์ที่ได้มาแล้วนั่นคือฟุตบอลลีกคัพหรือบอลคาราบาวคัพที่เอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ ในเส้นทางของ FA คัพกำลังจะลงเล่นกับฟูแล่มในนัดต่อไปนัดนี้ครับบุกไปเยือนเรอัลเบติสครับแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้0-1ทำให้ประตูรวมนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบไปด้วยประตูรวมที่1-5นะครับแล้วก็เป็นคนเดิมครับปีนี้เป็นปีที่ดีของเขาจริงสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดยิงประตูชัยให้แมนยูได้แล้วก็เป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ทีมได้ลุ้น ผมใช้คำว่า3แชมป์แล้วกันเนาะแล้วก็เชื่อเลยครับว่าจบฤดูกาลนี้เขาน่าจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนแมนยูปีนี้เป็นปีที่ดีทีเดียวสำหรับทางด้านปีศาจแดงกับผลงานของกุนซือคนใหม่อย่างเอริค เทน ฮากครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปอย่างนี้รอดูครับนอกจากแชมป์คาราบาวครับแล้วจะได้อีก2แชมป์ที่รอคอยหรือเปล่าและนี่คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับคลิปหน้าเป็นอย่างไรพบกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ